ให้เขาไปเรียนการแสดงดีกว่า ไม่แล้วพวกเราหันไปจับมือกรีดกันสองคน
เยอะแยะมากมาย
ตลกเลยอ่ะ
วงการมาหมด
ใช่
เขาไปใส่ชุดรับปริญญาเป็นไงบ้างพลอย
สวยนี่ขนาดปิดแมสแล้วคะเนี่ย
ที่ตลกคืออะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่คณะเดินมาถามหนูเหมือนหนูรู้เรื่องทุกอย่างแล้วหนูก็เออออกเขาเหมือนหนู
มันเอือด
แต่ก็ยินดีด้วยนะ congratulation
แอบแซว
ตอนผมมาก็คิดว่าไม่ทันแน่นอน วันนี้เขาหลุดตีม ปกติอะรอนเขาเป๊ะมาก
เขาทำผมยิ่งใหญ่นะเขาต้องมาเป็นแบบม้วนหน่อย
หนูเคยถามว่าพลอยพลอยทำผมทำไมมันอยู่ได้ขนาดนั้นอะ บอกก็เขาก็แค่อย่างนี้เขาดูง่ายมากสำหรับเราไม่เคยได้เลย
ไม่ทันเลยมาก่อนไม่ทันวันนี้เขาก็เลยยอมหลุดธีมเพื่อเราไงมุกดา แต่ผมตรงหน่อยเนาะ
ปกติเราไม่ค่อยผมตรง
โอเค ขอบคุณค่ะ
กินได้ไหม
จากน้ำ